<laughs> ไหนอะ เดี๋ยวเปลี่ยนหน้ากล้องมางี้มั่ง เดี๋ยว เอา
เหรอ
เมื่อกลางวันนี้โพสที่ เดี๋ยว ขอ feel ตรงนี้ก่อนชอบ feel ตรงนี้มากเลยอ่ะสวยมากเลยอ่ะ สวยมากเลย
Snow Town Snow Town แสงสีกำลังจะมานะฮะ
ทำไมก็แปลกใจนะว่าน้ำตรงนี้ที่ไหลมาทำไมมันไหลนะแต่น้ำในแม่น้ำซงฮัวเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะ
อันนี้น้ำจากภูเขาไงมันเป็นน้ำใต้ดินที่ว่ามีความร้อนอยู่
เป็นน้ำแร่ป่ะ
ใช่น้ำแร่
ไปตามหากวางเรนเดียร์กันต่อ นี่ หิมะด้านข้าง เดี๋ยวเย็นนี้เราไปทานข้าวกันเสร็จแล้ว ไกด์ก็จะพาไปเที่ยวภาคกลางคืนอีกครั้งหนึ่ง ภาคกลางคืนก็จะไปบ้านเขาเรียกอะไรนะ หมู่บ้านหิมะที่แบบว่าเป็นบ้านที่เป็นเห็ดอ่ะ <laughs>
กวาง
กลางมืออยู่ ถอยก่อนถอยก่อน อ๋อ นี่ อาหารข้างทางก็น่ากินแต่เราไม่กิน นี่อันเจ้านี้ เจ้า มีโดรนบิน จริงๆตอนนี้ เลื่อน 500แผ่นความร้อนในถุงมือ
ระวังระวังระวัง
นี่ เห็นชุดสีแดงๆ
หน้าชาหมดแล้ว
เดี๋ยวต้องรีบกลับไปชาร์จแบตเตอรี่ มารับความเย็นเอาความเย็นไป
ใครดูอยู่มั่ง
กินข้าวเสร็จก็จะไปเที่ยวภาคกลางคืนต่อ
6 โมง
ที่ไหนได้ตอนนี้โอ้โหกรุ๊ปทัวร์เข้ามาเต็มเลย ที่หมู่บ้านนี้ จำกัดให้ นักท่องเที่ยวเข้ามาได้วันละ10,000 คน
เนี่ยหมา
หมามา แบตเตอรี่ใกล้หมดแล้วเด
แถวกันเหรอ น้ำแข็งฟรี
ี๋ยวเราจะหยุดก็
น้ำขิงฟรี
ต่อเมื่อเราถึงห้องพักแล้ว
น้ำขิงฟรีแล้ว
ใกล้ละ เอาน้ำขิงฟรีอีกเหรอ
น้ำขิงฟรี
เออเอาไปที่ห้องใช่ไหม
เออเอาไป
เอาไปเอาอีกอ่ะ เอาอีกอ่ะ อ่ะ มีน้ำขิงให้กินฟรี เดี๋ยวตกลงก่อน บ๊ายบายแบตหมดแล้ว